สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ ในเกม Stranded Alien Dawn นะคะ หลังจากที่ part ที่แล้วนะคะ ได้ส่ง เมโลดี้แล้วก็คอนเนอร์นะคะ กลับบ้านไปแล้วนะคะ ทีนี้ใน อี พี นี้เราก็จะเหลือสามคนแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะเราก็ได้ทำการไปแอบเล่นหลังบ้านมาเล็กน้อยนะคะ ได้เพิ่มเติมกับการทำชั้นสองตรงนี้นะคะ เป็นทำสองเป็นสองชั้นนะคะ ระวางปืนเพิ่มด้านบนนะคะ เดี๋ยวนะ เอ่อย้ายปืนขึ้นด้านบนนะคะ แล้วก็มาสร้างปืนตรงนี้อีกด้วยนะคะ ตรงด้านบนตรงฝั่งนี้นะคะ ย้ายมาตรงนี้ด้วย แล้วสร้างมาตรงนี้ด้วยนะคะ นี่เลย เพื่อที่จะให้ครอบคลุมเผื่อเขามาทางหลังบ้านทางฝั่งทางด้านนี้นะคะ คอน เอ่อ รั้วคอนกรีตของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อยนะคะ ทีนี้ ลุงแจ็คขึ้นมาปิดตรงนี้ไปก่อนนะคะ ปิด เอ่อ ตัว power cell นะคะ ตัว power cell ไปก่อน เพราะว่าตอนนี้ลมค่อนข้างแรงนะคะ แล้วแบตเตอรี่เราก็เต็มทุกอันด้วยนะคะ ก็เลยจะให้ลุงมาปิดตรงนี้ไว้แล้วก็จะได้ประหยัดนะคะ แล้วก็ปิดตัว diesel generator ไปด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้จะได้ไม่เปลืองน้ำมันด้วยนะคะ <laughs> ประหยัดไว้ก่อนนะคะ เพราะตอนนี้คือเราสามารถผลิตไฟได้กับตัวกังหันนะ ผลิตไฟได้ตอนนี้ประมาณ หนึ่งพัน โดยประมาณนะคะ โอเค ถ้างั้นก็ไม่มีปัญหา แล้วก็โซล่า ช่วยมาเปิดโต๊ะ ไม่ใช่สิ กด กดผิดอันนะคะ เรา เราทำสวิตช์ไว้ เราลืมไป อึ๊บ turn on ไปเลยนะคะ เราจะกะเปิดโต๊ะ เอ่อ วิทยุนะคะ อีกรอบนึงนะคะ แล้วก็เปิดจานดาวเทียมนะคะ โดยสับสวิตช์ไปแล้วเรียบร้อยนะ ทีนี้หลักๆตอนนี้คืองานของเราไม่ เออ นี่แล้วก็ตรงนี้ด้วย เราทำไปแล้ว เดี๋ยวให้เขามาสร้างเลยนะคะ ของครบแล้วแหละ เราก็จะ ให้เขามาสร้างเลยนะคะ เดี๋ยวขอเร่งสปีดหน่อยนะคะ ตอนนี้งานหลักๆของเราไม่มีอะไรนะคะ ตอนนี้คือ ที่เรากลัวก็คือ อุ๊ย อุ๊ย อู้ พอเปิดโต๊ะปุ๊บ มาทันทีเลย นั่นไง ตอนนี้สิบโมงนะคะ สิบโมงมาแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้ บึ้มบั้มทันทีนะจ๊ะ ตอนนี้นะจ๊ะ อืม เราได้สร้างหุ่นยนต์ตรงนี้นะคะ กำลังเลยกำลังสร้างนะคะ เดี๋ยวรอ เอ่อ โซล่าแป๊บหนึ่งนะคะ รอโซล่ากำลังสร้างอยู่นะคะ แล้วก็น่าจะสร้างเสร็จทันในส่วนของ แมลงตรงนี้นะคะ พวก เหมือนมดเนี่ยมานะคะ เพราะฉะนั้น อืม ตอนนี้ลุงแจ็คก็ เอ้า แล้วเอมเบอร์ไปอีกแล้ว เอ เอมเบอร์ เอาอีกแล้วมา <laughs> ขยันไปไหน เอมเบอร์มาทางนี้ อืม เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ เอาใหม่ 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 เมื่อกี้ก็วิ่งกลับมาแล้วนี่ ไปทำไมอีก เอาอีกแล้วนะคะ เอ๊ะ เราก็ ไม่ได้ให้ไปเก็บเกี่ยวแล้วนะ ยังจะวิ่งไปอีกนะคะ แต่ เอมเบอร์ เอมเบอร์ ครับ ตัวนี้ไม่ได้เหรอ อืม แปลกจัง ชอบบินมาวนๆตรงเนี้ย ไม่รู้มีอะไรเนี่ยค่ะ เดี๋ยวนะ อันก็ปิดตัวโดรนไว้ก่อนนะคะ โดรนตรงนี้ปิดไว้เลย เพราะว่ามันจะวิ่งวุ่นวายนะคะ เมื่อกี้เราก็ลืม เอาละ มาทดสอบปืนใหม่ของเรานะคะ ตอนนี้คือข้างบนนี้นะคะ เอาละค่ะ ทีนี้ อี เอาละค่ะ แอบไปถ่ายรูปมา <laughs> โอเค สร้างหุ่นยนต์จะเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวจะทดลองให้ ให้ใครใช้ดี ตอนนี้นะคะ ปืนทางด้านบนก็ใช้ได้ดีขึ้นนะคะ แต่ว่าตรงเนี้ยเห็นไหม เขาจะมองตรงนี้จะไม่มีอะไรบังแล้วเขาจะยิงตรงนี้ได้เลย นี่ตรงนี้ ดีมากนะจ๊ะทีนี้แล้วก็ไม่มีปัญหาแน่นอน มาเลยทีนี้ ตรงนี้คืออะไรเอ่ย อ๋อมีฝั่งนี้นะคะ มีตัวที่แอบมาเข้ามาฝั่งนี้นะ แล้วก็เรามีปืนทางฝั่งนี้เราซ้ำเสร็จแล้วนะคะ ก็จัดการเรียบร้อยนะคะ ด้านนี้ไม่มีปัญหาอะไร ตรงนี้ก็เหลือแค่ด้านหน้านะคะ อ๋อ นี่ไงเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้คือเสร็จแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะลอง มันต้องใช้ยังไงอ่ะ มันต้องให้คนเข้าไปนั่งใช่ไหมเนี่ย ก็มืดอีกนะหน้าบ้านเรา อ่ะ ลองดูนะคะ โอ้โอ้โห โซล่าอย่างเท่อะ <laughs> โซล่ามาทางนี้ มาเลยเดี๋ยวเราทดสอบดูนะคะ ว่า ว่า ว่าหุ่นยนต์ของเรา โอ้โห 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 ไงล่ะ มันไม่สวยตรงที่มันไม่มีไฟเนี่ยเนาะ มันกระโดด อันนี้คือ ทำยังไงอะ อ๋อ นี่ เอาสิ บึ้มบึ้มบึ้ม เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ <laughs> โอ้โห อย่างเท่เลยโซละ โอ้โห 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 นี่โซละ เธอเท่มากเลย ปึ๊บ ปึ๊บ สักหน่อย <laughs> แต่หน้าตาโซละดูใกล้ๆนี่คือน่ากลัวนะ <laughs> น่ากลัวนะ ใช่ไหม เอาโอเค ทีนี้เราก็ อ่า โอเค ไป อุ้ย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวค่ะ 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 เราจะต้องเอา เอาหุ่นยนต์ไปด้วย เอาหุ่นยนต์เข้าบ้านไปด้วย ลืมไป ลืมไป เราลืม เราลืม ขอโทษ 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 เอาละ โดดไปเลย โอ้โห เท่อะ อ่ะ ไปยืนที่เดิมนะลูกนะ ตรงนี้ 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 อ่า นี่แหละ โอเค ลงได้ ไปเลยนะคะ ทีนี้ก็ ไปกินข้าวแล้วก็พักผ่อนนะคะ นอนนะ ตอนนี้นะคะ ไม่มีอะไร เอาเรื่องสปีดนิดนึงนะคะ ตอนนี้เราเปิดโต๊ะแล้วนะ เปิดโต๊ะจานดาวเทียมเรียบร้อยแล้วก็คือรอ ใน อี พี นี้นะคะ ของเราน่าจะส่งกลับไปทั้งหมดเลยนะคะ สามคน คาดว่าไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ปีที่ห้าของวัน เอ่อ วันที่ เอ่อ ปี วันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ปีที่ห้าของเรานะคะ ก็จะต้องส่งกลับบ้านให้หมดทุกคนเลย โอ้ มันก็เจาะได้อยู่นะ ตรงนี้ แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ ได้อยู่ <laughs> ปลอบใจตัวเอง <laughs> ได้ อืม อยู่ได้อยู่แล้ว สบายมาก มีแต่คนเก่งๆนะคะ โอเค แต่เราก็ลืมปิดไฟด้วยทีนี้ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอได้นะคะ ตอนเช้าก็มาปิดได้ เอาละค่ะ เดี๋ยวตอนเช้ามาเจอกันนะคะ เอาละค่ะ เช้าแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือ เอิ่ม เราก็พบคนว่างงานนะคะ คนว่างงานสามอัตรานะคะ ตอนนี้ <laughs> ซึ่งตอนนี้ไม่ค่อยมีอะไรทำนะคะ ก็อยู่กันแบบชิลๆ เพราะตอนนี้ก็คือ รั้วก็เสร็จแล้ว ปืนก็เสร็จแล้ว ไฟฟ้าก็ โอ้โห เต็มเปี่ยมนะคะ ตอนนี้แล้วยิ่งลมแรงเข้ามาช่วยด้วยเนี่ย คือ มีแต่จะสร้าง สร้าง สร้างปืนเพิ่มได้อีกไหม เท่านั้นเองนะคะ ตอนนี้ จริงๆก็สร้างได้นะคะ ของเราเหลือนะคะ ของเราเหลือเยอะแยะเลย เอ่อ ถ้าจะสร้างก็สร้างได้นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวดูก่อน เออ โซล่า ไม่ใช่ เอมเบอร์ เอมเบอร์ควรเปลี่ยนเสื้อนะคะ แล้วก็ปืนด้วย ปืน ปืนจะพังนะคะ ลุงก็ ลุงก็โอเค ไม่มีปัญหาอะไร เอ่อ โซล่าก็ไม่มีนะคะ เอ๊ะ มีปืนอีกกระบอกไหม มีปืนอีกนะคะ มีปืนก็คือเป็นปืน sniper นะคะ ตอนนี้ก็คือมีอยู่สองกระบอก เดินว่างงานกันนะคะ เดินกันทั่วบ้านไปหมดเลย ตรงนี้จ้ะ ตรงนี้จ้ะ มาจ้ะ มาจ้ะ มาช่วยกันทำตะกับดักดีกว่า เอมเบอร์ อ้าว เรามีเดี๋ยว เดี๋ยว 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 จริงๆเรามีอันนี้นะ เราทำเอาไว้แล้วนะเนี่ย ร่มอะค่ะ เราลืมอีกแล้วนะคะ ลืมอีกแล้ว <laughs> เราทำไว้แล้ว ทำไว้แล้ว อืม ใช้พกไว้หน่อย หน้ากาก อืม อันนี้ไม่ต้องใช้แล้ว ใช้หน้ากากแทนแล้วกันนะคะ แล้วก็ใช้หน้ากาก เออ มีไว้ คือมีของเหลือๆเยอะนะคะ ตอนนี้คือใช้ใช้ไปให้มันหมดๆไปนะ <laughs> ตอนนี้ก็อ่ะออกมาทำเกี่ยวกับกับดักแล้วกันนี่ฝนตกนะคะ เพราะต้องออกมาทำงาน อุ้ยน่าสงสารจังเลยเนาะทีมเราเนี่ยสามคนเราเนี่ยนะคะ มาแล้วนะคะ สัญญาณส่งมาแล้ว ส่งมาแล้วนะคะ รีบกลับมาเลย ใครอยู่บ้านบ้าง ลุงแจ็คนะคะ ลุงแจ็ค ลุงแจ็ค ลุงแจ็คมารับ รับโทรศัพท์ โอ้ไม่ใช่ <laughs> รับสัญญาณดาวเทียมหน่อย ลุงแจ็ค โทรศัพท์อยู่ตลอดเลยนะ ลืมทุกที เอาละ อ่า เขาจะส่งเสบียงมาช่วยเรานะคะ ตอนนี้ อืม เอาละค่ะ ทีนี้มาแล้วนะคะ ทุกคน ทุกคนมายืนรอหน้าบ้านนะคะ ทีนี้รอบนี้เราจะให้ลุงนะคะ ลุงลองดูนะคะ มาขึ้นหุ่นยนต์ของเรานะคะ ว่ามันจะเท่มากมายก่ายกองแค่ไหนนะคะ <laughs> เอาละ ตรงนี้มาแล้วนะจ๊ะ ตรงนี้มาร้อยเก้าสิบสาม โอ้ เยอะ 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 ไหวไหมจ๊ะ ไหวไหมจ๊ะ โอ้ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ เอ้า มาพร้อมกันเลย เดี๋ยวนะ เอมเบอร์ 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 เราลืม เราลืม เราลืมอย่างหนึ่งก็คือ เดี๋ยวนะคะ เราเพิ่งให้ปิดไฟไปเมื่อกี้นี้ จะพอไหม อึ๊บ ลุงมานี่ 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 ลุงมานี่ก่อน เออ เออ ตรงนี้ โซละ มาทางนี้นะคะ เอมเบอร์ ช่วยไป เปิดไฟหน่อย เปิดไฟหน่อย จึ้งจึ้ง ลืมนะ ลืม ลืมเปิดไฟ ส่วนโซละนะจ๊ะ โซละเข้าไปรับโทรศัพท์ก่อนลูก เดี๋ยวเขาจะไปซะก่อนนะ <laughs> อุ้ยงานพลวันเลยสามคนตายแล้ว ไฟเปิดหรือยัง เอมเบอร์เปิดไฟหรือยังนะคะ เช็คก่อน โอเค เปิดไฟแล้วนะ ลุง ลุงก็อย่างเท่เลย ดูสิ ดูสิ นี่ลุง จัดไปเลยลุง เฮ้ย อย่า อย่าไปไหนล่ะลุง ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละลุง โอ้โห รับคนได้แล้ว เย้ นี่แหละ รออยู่นะจ๊ะ อ้าว เราจะถ่ายรูป <laughs> ลุงบาดเจ็บนะคะ ตอนนี้ลุงบาดเจ็บลุง เอ้ย ลุงอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ลุงอย่าพึ่งตรงนี้ โอเค ลุงก็ไปรอตรงนู้นเลย ลุงบาดเจ็บนะคะ ตอนนี้ มาแล้วนะคะ มาแล้ว ทั้ง มาทั้งพร้อมกับฝูงแมลง แล้วก็ เอ่อ คนที่ยานที่จะมารับคนนะคะ ตอนนี้ เอาละลุง ลุงขึ้นไปรักษาตัวเลยนะคะ เพราะว่าโดนไปแล้วสองแผลนะคะ <laughs> ทีนี้ เอาละ วันนี้วันที่สามสิบสี่นะคะ เราเปิดโต๊ะมาประมาณ สองสาม วันนะคะ ก็มียานมารับแล้วหนึ่งนะคะ ตอนนี้ เอ๊ะ ตรงนี้คือ โอเคได้นะคะ เรียบร้อย อ๋อ เหลือหนึ่งตัวนะคะ ตรงนี้ นี่นี่ตรงนี้ ไม่มีปัญหานะคะ ทีนี้เราก็คิดเอาไว้แล้วนะคะ ตอนแรกเราบอก คลิปที่แล้วเราบอกว่า เฮ้ย ให้ ให้เพื่อนๆช่วยคิดนะคะ ตอนนี้เราก็เลยคิดว่า พอดีว่า <laughs> พอดีว่าเราเล่นต่อเนื่อง พอดีว่าว่างเราเล่นต่อเนื่องกันต่อมานะคะ พอดีก็เลยคิดว่าเราก็คงต้อง ต้องตัดสินใจเองแล้วล่ะตอนนี้ เพราะว่าคงรอไม่ได้แล้ว เพราะว่าเราคลิปนั้นยังไม่ได้ปล่อยออกไปเลย เราเพิ่งตัดเสร็จ <laughs> แล้วเราก็มาเล่นต่อเลยตรงนี้ โอเค ทีนี้เราก็จะส่งโซละกลับบ้านไปเลยนะ เอาละโซละไปเลย เราจะให้เขากลับไปก่อนนะคะ ตอนนี้ก็จะเหลือสองคน เหลือลุงแจ็คแล้วก็เอมเบอร์ <laughs> เฝ้าบ้านกันอยู่สองคนทีนี้นะคะ อ่า บ๊ายบายโซล่า โอ้ ลืมเตรียมคนไปส่งนะคะ ลืมให้ลุงแจ็คกับเอมเบอร์มาส่งด้วยนะคะ เอาละ คราวนี้รอบนี้จะเป็นเอมเบอร์บ้างนะคะ ที่เข้าไปในหุ่นยนต์ อ่า ผลัดกันนะคะ ผลัดกันชม ผลัดกันชม ไหนลองดูซิ ชึบ วืบ โอ้โห กระโดดไกลมาก นี่ เอาเลย <laughs> เลเซอร์สามารถยิงทะลุหุ่นยนต์ได้เลยนะคะ โดยที่ไม่โดนนะคะ <laughs> เก่งมากเลย <laughs> เอ้ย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 นี่แน่นี่แน่นี่แน่โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห มันมีดีเลย์อยู่นะคะมันมีดีเลย์อยู่นะคะ ว่ามันไม่ได้กระโดดได้ตลอดเวลาทีนี้เรากลับเข้าไปข้างในเถอะ <laughs> เพราะว่าเราโดนโจมตีแล้วนะคะเลือดออกตอนนี้นะคะนี่แน่ ได้สองแผลกลับมานะคะตอนนี้อืม แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราลืมปิดปิด ทุกครั้งเลยลืมลืมปิดโดรนทุกครั้งเลยนะคะ อ้าแย่จัง ตอนนี้ก็ เออเขาก็ ตอนนี้เขาก็อยู่ได้นะคะโดยที่อยู่ได้แบบจริงๆนะคะโดยที่เราไม่ต้องช่วยเลยนะคะเพียงแต่ว่าเขามาถี่ มาถี่มากตอนนี้ซึ่งนั่นแหละค่ะ มาถึงเวลาแล้วใครจะช่วยกันง้างเอ่อเอ่ออะไรนะกับดักอะคะ <laughs> เป็นห่วงตรงนี้กลัวง้างไม่ทันถ้าเกิดเหลือคนเดียวนี่ค่ะเหลือสองคนนี้ก็แบบง้างแทบไม่ทันเลยนะเพราะมาถี่มากตอนนี้ อืม เอาละค่ะปล่อยเขาไปทำ เอ่อไปทำแผลนะคะตอนนี้เพราะว่าเหลืออยู่สามตัวนะคะก็เดี๋ยวให้ตัวทางปืน ป้อมปืนของเราจัดการก็เรียบร้อยแล้วนะคะตรงนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร อู้สัญญาณมาอีกแล้วนะคะ สัญญาณมาแล้วจ้าตอนนี้ก็เดี๋ยวให้ใครไปรับดี อ่า ลุงแจ็คแล้วกันนะคะลุงแจ็ค ให้ลุงแจ็คไปคอนแทคนะคะกับสัญเอ่อเพื่อพูดคุยนะคะว่าจะเขาจะมาทำอะไรคะรอบนี้จะมารับคนหรือว่าส่งเสบียง อ่าเขามาส่งเสบียงนะคะซึ่งตอนนี้ สิ่งที่เราต้องการก็คือแน่นอนต้องเลือกซิลิคอนนะคะเพราะว่าเรากำลังขาดแคลนนะคะเพราะว่าเรากำลังจะเอาไปผลิตเป็นเอ่ออิเล็กทรอนิกส์นะคะ เอาค่ะมาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ ฝูงสัตว์นะคะ ที่มาก่อกวนบ้านเรานะคะตอนนี้ก็โดนระเบิดกันตุ้มตาม ยิงเลเซอร์กันสนุกสนานไปเลยนะคะตอนนี้ ผู้รอดชีวิตสองคนของเราก็ชิวๆนะคะไม่มีปัญหาเลยตอนนี้ แต่ปัญหาเอ่อแต่ว่าตอนนี้นะคะเขาก็บุกถี่กับทุกวันตอนนี้วันที่สามสิบแปดแล้วนะคะเขามาแทบทุกวันเลยนะเดี๋ยวนี้อืม เราก็ เอ่อ ตอนนี้คือว่างงานมากอะค่ะ ว่างงาน พบคนว่างงานสองอัตรา ไม่มีอะไรทำนะคะ แม้แต่ป้อมปืนของเรา ตอนนี้คือป้อมปืนของเราชิลมากนะคะ ถ้าฝูงแมลงมาเพียงแค่นี้ก็คือจัดการได้อยู่แล้วนะคะ ทีนี้แต่ว่าตอนนี้เรารอสัญญาณ จากดาวเทียมอย่างเดียวนะคะ ว่าจะมีใครมาช่วยเหลือเราไปได้สักที อืม เอาละค่ะ เสร็จพอเสร็จงานปุ๊บนี่นะคะ คือสิ่งที่ต้องทำก็คือ การ เอ่อ ง้างกับดักนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็มาถี่มากก็กลัวจะทำไม่ทันนะคะ นั่นไงมาแล้วนะคะ สัญญาณมาแล้วนะจ๊ะ ทีนี้เขาจะเป็นส่งเสบียงหรือว่าเขาจะมารับคน เดี๋ยวเรามารอดูกันก่อนนะคะ ว่าเขาจะแบบยังไงนะคะ ว้าว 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 มารับคนแล้วนะคะ รอบนี้ ตกลงไปเลยค่ะ ทีนี้เราก็ อ่ะ เรายังมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ในการตัดสินใจ ไม่ตัดสินใจหรอกค่ะ ตอนนี้คือระหว่างลุง ลุงแจ็คกับเอมเบอร์นี่แน่นอนนะคะ เราจะเลือก เอมเบอร์ไปก่อนนะคะ ให้เอมเบอร์เข้าไปก่อน เอาละค่ะ ตอนนี้เขาก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็ให้เขาพักผ่อนเล็กน้อยนะคะ เพราะตอนนี้แบบพลังงานไม่พอนะคะ เอ่อ ต้องการการพักผ่อน เดี๋ยวให้เขาพักผ่อนเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เมื่อกี้กินอาหารไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะให้เขา เอ่อ กลับเลยนะคะ กลับยานเลยนะคะ เพราะตอนนี้ยังพอมีเวลานะคะ ให้เขาพักผ่อนก่อนเนาะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เอมเบอร์ก็ตื่นแล้วนะคะ แล้วก็ ลงมาหาอะไรกินแล้วนะคะ ก็หลังจากที่กินอาหารเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะให้เขา ขึ้นยานอวกาศเนี่ย ขึ้นยานตรงนี้นะคะ กลับบ้านได้เลยนะคะ กลับโลกได้แล้วนะคะ ลุงแจ็คก็ กำลังกลับมาจากการไปขุดยานนะคะ ไปเคาะยานมานะคะ เพราะว่าเราต้องการ อืม ของมาทำอัลลอยนะคะ เอ้ย ของมาทำ เออ ใช่ ของมาทำอัลลอย เพื่อทำอิเล็กทรอนิกส์นะคะ อืม เอาละ เอมเบอร์นะคะ กำลังจะเดินไปขึ้นยานนะคะ ส่วนทางกับลุงแจ็คนะคะ ลุงแจ็คจะไปนอน <laughs> ซึ่งเอมเบอร์ก็บอกว่า เออ ฉัน ฉันมีความสุขมากเลยที่จะได้ออกจากที่นี่สักที โอ้โห ไม่มีอะไรอาวรณ์ลุงแจ็คของเราเลยนะคะ จริงๆ ลุงแจ็คน่ะแบบคอยช่วยเหลือตลอด ตลอดทั้งซีซั่นเลยนะ นี่มีลุงแจ็คเป็นเดอะแบกของ ของ ของตี้เรา <laughs> ไปล่อแมลงป่องนี่ไปล่ออะไรนู่นนั่นนี่คือลุงแจ็คตลอดนะ เอมเบอร์ไปเลยนะคะ ไม่อะไรอาวรณ์ต่อลุงแจ็คแต่อย่างใดนะคะ ทีนี้ลุงแจ็คเราก็จะอยู่บ้านอย่างคนโสดนะคะ อยู่คนเดียวเหงาๆ เอาละค่ะ วันที่ สี่สิบสาม ก็มาอีกแล้วนะคะ ผลัดกันมาไม่ว่าจะเป็นฝูงเล็กหรือฝูงใหญ่ ฝูงเล็กก็คือพวกกลุ่มที่เป็น เอ่อ ตัวที่มาเพราะว่าสัญญาณรบ สัญญาณดาวเทียมของเรารบกวนเขานะคะ เขาก็จะมีมาเหมือนกัน ก็จะเป็น เขาเรียก เราจะเรียกว่าฝูงเล็กแล้วกันเนาะ ไอ้ฝูงใหญ่ก็คือเป็นเนี้ย เนี้ยที่มาแบบปกติของเขาที่มาอยู่แล้ว ตอนนี้คือวันที่ อืม สี่สิบสาม นะคะ ก็มาอีกนะคะ มาเรื่อยๆ เพราะว่าเขากลัวเราเหงานะ <laughs> สิ่งที่เราขาดตอนนี้ก็คืออิเล็กทรอนิกส์นะคะ เพราะว่าตอนนี้แบตเตอรี่ของเราอ่ะ เอ่อ เสียหลายอันนะคะ เราก็ต้องการ อลลอยนะคะ ต้องการซิลิคอน อะไรแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะมาทำเป็น เอ่อ อิเล็กทรอนิกส์นะคะ เพราะว่าจะมาซ่อมพวกแบตเตอรี่ แล้วก็อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆในบ้านนะคะ ซึ่งตอนนี้คือเรื่อง เอ่อ แมลงจะมาหรืออะไรจะมานี่คือไม่ใช่ปัญหาของเราเลยนะคะ ตอนนี้คือปัญหาของเราคือค่ะ หาของไม่ได้นะคะ ของหมดเพราะต้องคอยเติมตลอด ของเสียตลอดทุกวันนะคะ นอกจากฝูงแมลงพวกนี้นะ ตอนนี้นะคะของเรายังมีแมลงที่หิวโหยนะคะ อีก หนึ่งร้อยหกสิบ ตัวโดยประมาณนะคะ ที่กำลังจะมา <laughs> รวมตัวกันที่ตรงนี้นะคะ <laughs> ไอ้ข้างหน้าก็ยังไม่เสร็จนะคะ ไอ้ข้างหลังก็มานะคะ ทีนี้นะคะ โอ้โห ไม่ได้พักกันเลยทีเดียว มาไม่พัก มาไม่พัก นี่ขนาดเราแบบว่า เล่นแบบ อืม โหมดยากธรรมดาเท่านั้นเองนะ อืม โอเค เนี่ย หลังบ้านเห็นไหมคะ หลังบ้านก็กำลังเดินกันมาแล้วนะคะ ตรงนี้ ขอแค่มันไม่เจาะหลังบ้านก็พอนะคะ ถ้ามันเข้าหน้าบ้านไม่มีปัญหาค่ะ ไม่กลัวเลย เดินกันมาหนุบหนับหนุบหนับ ดูบางทีก็รู้สึกขนลุกเหมือนกันนะคะ <laughs> มันเยอะอ่ะ เอาละเราก็จะมา มา มาส่องหลังบ้านนิดนึงนะคะ เพื่อมาแบบ เขาเรียกอะไรอะ มาลาก มาลาก มาลากพวกแมลงพวกนี้นะคะ ไปด้านหน้าบ้านนะคะ เราไม่อยากให้มันมาเจาะ กำแพงหลังบ้านนะ เดี๋ยวมันจะมีปัญหา เพราะว่ามันถ้ามันเข้ามาได้เราก็ยุ่งเลย ยิง ยิงไล่มันไปนะคะ ยิง ยิงล่อมันไปทางหน้าบ้านนะคะ มันจะได้ไม่ ไม่ ไม่มาเจาะกำแพงหลังบ้านเรา หลัง หลังบ้านเราเป็นไง หลังบ้านเราปลอดภัยนะคะ ไม่มีปัญหานะคะ พวกแมลงพวกนี้ไม่มายุ่งกับรั้วของเรานะคะ อ่ะ ใช่หรือเปล่า ไอ้สองตัวนี้ล่ะ <laughs> เนี่ย เดี๋ยวเรามายิงตรงนี้นะคะ ล่อมันไป เราให้ เราให้ เอิ่ม ลุงแจ็คเนี่ยนะคะ มา พูดเหมือน พูดเหมือนมีหลายคน <laughs> เอมเบอร์ก็ไปแล้ว ตอนนี้อยู่บ้านคนเดียวเหงาเหงานะคะ เหงาเหงา เอาละค่ะ ลุงแจ็คก็อยู่เหงาๆนะคะ อืม ยิงป้อมไปเรื่อย ยิงนั่นไปเรื่อยนะคะ นั่นไงมาแล้วนะคะ นี่แหละสัญญาณที่รอคอย ไม่รู้เขาจะส่งเสบียงหรือว่าเขาจะมารับคนนะคะ ต้องรอดูก่อนนะคะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่ สี่สิบห้า แล้วนะคะ สี่สิบห้า แล้ว อืม เดี๋ยวลุงแจ็คไปคุยนะคะ ตกลงว่าจะมารับฉันหรือยัง ฉันอยู่คนเดียวเหงามากเลยตอนเนี้ย ว่าง ว่างงาน ยิง monster ทุกวัน แล้วก็ง้างกับดักทุกวัน <laughs> น่าสงสารลุงแจ็คมาก ยังไงเอ่ย นั่นไง เย้ ในที่สุดนะคะทุกคน ในที่สุดเราก็ส่งลุงแจ็คได้แล้ว มี มีคนมารับลุงแจ็คแล้วนะคะ หลังจากที่เราส่งลุงแจ็คเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะขอปิดซีรีส์เรื่องนี้นะคะ Stranded Alien Dawn นะคะ ใน เอิ่ม โหมดของ Crash Landing นะคะ ในโหมดยากนะคะ เอ่อ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ขอบ- ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะ ที่ให้มาไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กดหรือเข้ามาพูดคุยนะคะ ให้คำแนะนำต่างๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เอ่อ เอิ่ม จริงๆแล้วก็พูดผิดในจริงๆใน ใน ใน ในคลิปของเราก็พูดผิดไปหลายที่นะคะ หวังว่าทุกคนจะให้อภัยในการมือใหม่ของอย่างเรานะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เอาละค่ะ บ๊ายบายลุงแจ็คนะคะ บ๊ายบายทุกคนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคราวหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะ